ระบายสีอะไรเนี่ย สีเทียนใช่ไหม
อะไรเนี่ย
แล้วสีอะไรที่ระบายอยู่ หืม
นี่
ไม่ อันนี้สีอะไร
สีเทียน
สีเทียนมันเป็นสีอะไร
สีน้ำ
ไม่ใช่ สีม่วง นี่นี่
สีหมู
ทาให้สวยๆ ห้ามออกนอกเส้นค่ะ น้องเมเปิ้ลนะคะ ฝึกระบายสีโดยการใช้สีเทียน อันนี้ตัวอะไร
พระคู่กาโต
อันนี้ฮอนกฮูกใช่ไหม อันนี้ตัวอะไร
ออ่านน้ำน้อง
โอเค ระบายให้สวย ห้ามออกนอกเส้นนะคะ สีมันสั้น ตัวเองไปใช้กบเหลาออกจนหมด สวยไหม ไหน คุณแม่ขอดูหน่อย เสร็จหรือยังคะ
ถึงแล้ว
ตบมือให้ตัวเองด้วย
นี่
อันไหน
น้องคิดว่า
อันนี้คืออะไร
โมมาทิกทัก
แล้วมันเป็นรูปอะไรนี่ น้องอะไร
น้องโมมา
น้องงูม้า อันนี้ล่ะ
โรเดียหายไป
อันนี้เดี๋ยว
ดอรักเที่ยวไหน
ตัวนี้ล่ะคะ
ดอดินแข็งทง โนดกบาแกะถั่ว
ตั้งใจทำสวยๆเลย ห้ามออกนอกเส้นแม่ล่ะลูก
ออกก็แข็งนิดหน่อย
นิดหน่อยมันก็สวยไหมล่ะ หรือไม่สวยอ่ะ
สวย ดิงเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลกูไหน
สีน้ำตาลไม่มี หายแล้วสีน้ำตาล
เอาสีเขียวก็เอาสีส้มก็ได้ถึงต้องไปสี
ลิงเป็นสีอะไร เอาสีไม้ดิ จะได้ทาง่ายนี่
ได้เอาสี มา ได้เอาสีไหนอ่ะ
ลอลิงสีส้มนะคะ ลอลิงน้องเมเปิ้ลสีส้ม เพราะสีน้ำตาลไม่มีใช้สีส้มแทน ลอลิงอะไรนะคะ
รอดิงแขนโกง
ลอลิงแสนชน เอ้ย ไม่ใช่ ลอลิงแสนซนใช่ไหม
ใช่
มือลิงเด้ มือลิงสีอะไร
สีขาวเดียว มีดิงก็สีขาว
หน้าลิงเหรอ
สีขาว
อะไรนะ ปากลิงเหรอ ไหนไหน
ขาว
ตูดลิงสีอะไร
เขา
หืม ตูดลิงสีอะไร
สีม่วงสีม่วง ม่วง
ตัวอะไรเนี่ย
โอ้ย พาเผากลางใบ
โอเค ตัวนี้ล่ะคะ
ขอหังข่าวกลาง
ตัวนี้ล่ะ
มอมาคิดคัก
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สั่งซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง เป็นตาสั่งเอาหายผู้สาวหลายหนูกับบ่วันมาแลกเฟซไลน์กัน สิเฝ้าทำคะแนน อยากมีแฟนคืออายเว้าแบบบ่อายคนนี้หนูมักขอเอิ้นที่รัก ได้บ่